สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับคอลเลกชันสินค้าที่มีพร้อมส่งวันนี้นำ bucket bag หรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าขนมจีบนะคะ ขนมจีบใบนี้นะคะ หนังทั้งใบเลยจากแบรนด์ Coach Outlet ด้านหน้ามีซิปมาด้วยกัน 1 ซิปนะคะ พร้อมกับสายซึ่งมี 2 สายด้วยกัน เป็นสาย shoulder bag สามารถใช้งานในลักษณะสาย cross body ได้เป็นสายใหญ่นะคะ แล้วก็สาย top handle สายของเขาเนี่ยตะขอเป็น material สีเงินนะคะ ถอดได้ปรับระดับได้ สายใหญ่อย่างที่บอกค่ะ เขามีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราสะพายไหล่หรือ cross body ไปแล้วมันไม่เจ็บ ตะขอสามารถใช้งานง่ายมากๆเลยแค่กดปุ่ม เราไม่ใช้ถอดเก็บเลยค่ะ ตรงก้น รุ่นนี้ไม่มีปุ่มกันเปื้อนให้นะคะ ย้ำให้อีกรอบนะคะ ตรงก้นไม่มีปุ่มกันเปื้อน ภายในจะเป็นช่องโล่งๆลักษณะแบบนี้ เรื่องความจุของไม่ต้องกังวลนะคะ ใส่ของได้เยอะจริงๆ ใช้งาน Top Handle ได้ คล้องแขนได้ Cross Body ได้ Shoulder Bag ได้ ใครอยากได้กระเป๋าที่เรียกกันว่าขนมจีบแนะนำรุ่นนี้นะคะ อีกใบหนึ่งเป็นสีชมพูนะคะ ลักษณะก็จะเป็นทูโทน คือตรงก้นกระเป๋าก็จะเป็นเข้มหน่อยหนึ่ง ส่วนด้านบนก็จะเป็นลูกเล่นในส่วนของตัวรถม้า ก็จะเป็นสีชมพูอ่อน สายก็จะเป็นลูกเล่นในลักษณะที่เป็นรูปดาว จะแตกต่างกับตัวสีฟ้าเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ Material ตรงตะขอตรงซิปก็จะเป็นสีเงิน เหมือนกันค่ะ การใช้งานรูปแบบ cross body ได้ shoulder bag ได้ สายยาวถ้าไม่ใช้ก็ถอดเก็บได้ สามารถปรับระดับได้ตามสรีระนะคะ หรือว่าเราคิดว่าสายตัวนี้ สายใหญ่แบบนี้เราไม่ชอบ เราสามารถนำสายที่เรามีอยู่มาใช้งานด้วยกันได้นะคะ เนื่องจากว่าสายมันไม่ได้ติดตาย เราสามารถถอดเข้าถอดออกได้อยู่ตลอดเวลา ภายในก็จะเป็นช่องโล่งๆอย่างที่บอกค่ะ ลักษณะแบบนี้ เรื่องการจุของไม่ต้องกังวลเลย เขาจุของได้ กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้ โทรศัพท์ได้ทุกแบรนด์ได้ทุกขนาด ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลค่ะ